สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาต่อที่ข่าวดีมั้งฮะเป็นเรื่องของการเชิญชวนนักลงทุนเข้ามาลงทุนนะครับล่าสุดเองนะฮะทางบอร์ด บี โอ ไอ ครับมีการเคาะ หก โครงการลงทุนขนาดใหญ่ ซึ่งจะมี
ค่ะ
หลายหมวดนะครับทั้งเรื่องของ อี วีเรื่องของธุรกิจการบินธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจ
อืม
Data Center ครับบอกว่า หกโครงการเนี่ยมูลค่ารวมกว่า
ค่ะ อืม
สี่หมื่น ล้านบาทก็เรียกว่ายอดส่งเสริมการลงทุนในปีนี้ก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ
ค่ะ จับตามองเรื่องของ บี โอ ไอ นะคะทุกครั้งในการขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจไทยค่ะ
ครับ
เรื่องนี้คุณนฤทธิ์ค่ะ เทิดสถิรศักดิ์นะคะ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ เปิดเผยว่าที่ประชุมนะคะ หรือว่าบอร์ด บี โอ ไอ เนี่ยนัดแรกได้มีการอนุมัติให้มีการส่งเสริมโครงการลงทุนรวม หก โครงการค่ะ มูลค่ากว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ ได้แก่โครงการผลิตรถไฟฟ้านะคะ แบบแบตเตอรี่ แล้วก็รถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดหรือว่ารถยนต์ พี เอช อี วี ค่ะแล้วก็รถอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คุณก้องมันสามารถเติมน้ำมันได้อยู่ถูกไหม
ใช่มันเติมน้ำมันได้แล้วก็เสียบปลั๊กได้ด้วยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบ
เออ เออ
Plug-in Hybrid ซึ่งใช้ได้สองระบบเลย
อ่า อันนี้แหละน่าสนใจ
จะจะ advance กว่าระบบไฮบริดปกติหนึ่งที่ใช้น้ำมันอย่างเดียว
ค่ะ อ่าอันนี้เราใช้ได้สองระบบ
น้ำมันมาปั่นไฟ อันนี้ใช้ได้สองระบบครับ
อ่ะ สำหรับคนที่กลัวเดี๋ยวไปถึงไม่มีน้ำมันก็ใช้ระบบนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ซึ่งบริษัทฉางอันนะคะ ออโตโมบิล จำกัด มีมูลค่าการลงทุนนะคะ แปดพันแปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท มีกำลังการผลิตรถไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่นะคะ ห้าหมื่นแปดพัน คันต่อปีค่ะ แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าแบบผสมเสียบปลั๊ก หรือที่เราเล่าให้ฟังตะกี้นะคะพี
ครับ
เอช อี วี ค่ะ สามหมื่นหกพัน คันต่อปีค่ะ
ก็อย่างนี้ผมเสริมนิดนึงว่าฉางอันเนี่ยนะฮะก็ถือเป็นยักษ์ใหญ่ทางบริษัทของจีนนะผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่แบบหนึ่งในสี่ของประเทศจีนเลย
ได้ค่ะ อืม อ
แล้วก็ตอนนี้จริงๆเขามาเปิดตัวรถแล้วนะครับเป็นชื่อ
ืม ค่ะ
ไอออน วาย นะฮะ
อ๋อ วันที่คุณก้องไปทำจำได้
ใช่ ตอนนั้นก็คือมีการพูดคุยกันว่าจะมีการมาลงทุนสร้างโรงงานที่ไทยเมื่อไหร่ครับตอนนี้ชัดเจนแล้วว่า
ค่ะ ในไทยเลย เออ
บี โอ ไอ อนุมัติแล้วนะครับ
ค่ะ เห็นว่าจะเปิดตัวไปเดือนนี้หรือเปล่า
เรื่องของรถยนต์มีการเปิดตัวบ้างแล้วเปิดจอแล้วแต่ว่าเขาจะมีตัวใหม่มาอีกซึ่งเขาบอกว่าจะมีโมเดลตัวใหม่ๆเข้ามาในในปีนี้อีกหนึ่งโมเดลครับ
เออ เอออ๋อ อ๋อ ค่ะ เขายังไม่หยุดยั้งแค่นั้นนะคะนอกจากนี้ยังมีโครงการผลิตไฟฟ้าจากขยะค่ะ
ครับ
ด้วยเครื่องกังหันน้ำของบริษัท ซี แอนด์ จี นะคะ Environmental Protection ประเทศไทยค่ะ มูลค่าการลงทุนนะคะ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท มีกำลังการผลิตอยู่ที่ สามสิบห้า เมกะวัตต์ ตั้งอยู่บริเวณศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยหนอ้งแขม
โอ
แถวบ้านดิฉันเลยกรุงเทพนี่เองค่ะ
ครับ
ตามมาด้วยโครงการผลิตไฟฟ้าจากขยะด้วยเครื่องกังหันไอน้ำนะคะ ของบริษัท New Sky Energy ค่ะ แบงคอกนะคะ จำกัดมูลค่าการลงทุน สี่พั พันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท มีกำลังการผลิต สามสิบห้า เมกะวัตต์ ตั้งอยู่ในบริเวณศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยตะกี้ของหนองแขม แต่อันนี้ตั้งที่อ่อนนุชกรุงเทพค่ะ
ครับ
รวมไปถึงโครงการ Data Center นะคะของบริษัท True Internet Data Center จำกัด มูลค่าการลงทุนนะคะกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ รวมไปถึงโครงการขนส่งทางอากาศของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน มูลค่าการลงทุนอันนี้สูงเลยค่ะ เก้าพันสามร้อยสิบสี่ ล้านบาทในการจัดซื้อเครื่องบินจำนวน ห้า ลำ ความจุผู้โดยสารรวมกว่า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่งนะคะ สามารถบรรทุกสินค้าได้รวมกว่า สามร้อยสาม ตันค่ะ
ครับแล้วจะมีเรื่องโครงการที่เป็นโครงการเกี่ยวกับสร้างแหล่งท่องเที่ยวนะครับของบริษัทนะครับสงเฉิงนะครับโฮลดิ้งนะฮะประเทศไทยจำกัดมูลค่าลงทุนเนี่ย เก้าพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทที่จังหวัดชลบุรีซึ่งอันนี้ผมก็ไปติดตามดูนะผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอะไรแต่ว่าบริษัทนี้นะครับถ้าไปติดตามดูเนี่ยบริษัทที่เขาเรียกว่าทำ
ค่ะ อืม
theme park เหมือนทำสวนสนุกทำสวนการแสดงโชืว์อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ว่าเขาจะมาทำพัฒนาเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวใหม่ๆที่จังหวัดชลบุรี
อ ม ค่ะ เหมือนประเภทภูเก็ตแฟนตาเซียอย่างเงี้ยเหรอคะที่มีมีโชว์ที่มาจากจีนอะไรเงี้ยเหรอคะอ๋อ
อะไรอย่างนั้นนะฮะ มีทั้งโชว์มีทั้งมีเครื่องเล่นเป็นเป็นธีมออกมานะครับซึ่งก็ติดตามว่าเขามาขอส่งเสริมการลงทุนแบบนี้แสดงว่าเขามองเห็นศักยภาพการท่องเที่ยวของไทยนะครับ
ค่ะ อืม อาค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับผมบอกว่าสำหรับสถิติการขอรับการส่งเสริมการลงทุนในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมา ก็คือแต่มกราคมถึงสิงหาคมของปีนี้นะฮะ
อืม
มีโครงการยื่นขอรับการส่งเสริมรวมรวมทั้งหมดรวมทั้งสิ้นเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า โครงการครับเรียกว่าเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีมูลค่าเงินลงทุนถึง สี่แสนหกหมื่นห้าพันห้าสิบแปด ล้านบาทครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนทั้งในแง่ของจำนวนโครงการและมูลค่าเงินลงทุนครับส่วนใหญ่จะเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับอุตสาหกรรมเกษตรและการแปรรูปอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนก็ตามลำดับเลยนะฮะในแง่พื้นที่เองก็เงินลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปอยู่ในพื้นที่ตะวันออกหรือ อี อี ซี ครับมูลค่าถึง
ค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทครับจาก
อืม
ห้าร้อยสามสิบสาม โครงการรองลงมาคือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคใต้และภาคตะวันตกตามลำดับครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของการลงทุนนะคะ
ครับ
ที่เราต้องจับตามองในเรื่องของบอร์ด
ใช่ครับ
บี โอ ไอ ที่อนุมัติออกมานะคะ เนี่ยแหละตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างแท้ทรู
ใช่ครับ
อีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ เรื่องของการลงทุนในบ้านเราค่ะ